ใส่หัวกันออกไปเลย
คุณนาย ป้าขอโทษด้วยนะคะ ป้าผิดไปแล้วจริงๆ ยังไงคุณนายก็ให้โอกาสป้าอีกสักครั้งเถอะนะคะ ป้าจะไม่ทำอีกแล้ว
ป้าไม่มีที่ไปจริง
เห็นไหมป้าไม่มีที่ไปจริงๆนะคุณนาย
โอกาสอะไรอีกล่ะป้า โอกาสที่ฉันจะได้กินของเน่าเสียอีกเหรอ ออกไปเดี๋ยวนี้เลย
ๆขี้เกียจเห็นหน้าไป
ฉันไม่อยากเห็นหน้า ไป
คุณนาย ป้าขอโทษนะคะ ให้โอกาสป้าอีกสักครั้งเถอะ
ถือว่าคุณนายถือว่าสงสารป้าเถอะนะป้าขอโทษจริง
โอเค หนึ่งสองสาม คุณนาย ถือว่าสงสารป้าเถอะนะ ให้โอกาสป้าเถอะนะ คุณนาย
คุณนายเริ่มจำไม่ได้แล้ว
ๆอ่ะทีมต่อ
จะสะกิดทำไมเนี่
สาม
ไม่ได้สะกิดเลย
ย
อ่ามาจะบอกตอนนะสามสองหนึ่งแม่ครับ
โอเค
แม่ทำตัวเองนะครับ รอบเนี้ย ผมเตือนแม่แล้วอ่ะ
อ่ะคุณนายทีมเอาแม่ออกไปได้แล้วฉันไม่อยากเห็นหน้าแม่นายจะไปไหนก็ไป
ทีม เอาแม่นายออกไปได้แล้ว ฉันไม่อยากเห็นหน้า จะไปไหนก็ไป
ครับคุณนาย ผมต้องขอโทษด้วยนะครับ แล้วผมก็ขอบคุณคุณนายมากนะครับสำหรับเรื่องที่ผ่านมา
ทีมอย่าเพิ่งลากแม่ไปมองกล้องให้พี่ตรงนี้หน่อย
มองกล้องว่า
สิ่งที่แม่ผมทำเนี่ยผิดหรือถูกแต่แบบว่าประมาณเนี้ยสามสองหนึ่งแอน
อ่ะเดี๋ยวผมพูดกับแม่ใหม่แล้วกันสามให้พูดกับม้าก่อนใช่ไหมแล้วก็มองกล้อง
เป็นว่า ได้ครับคุณนายขอโทษนะครับขอบคุณสำหรับทุกอย่างที่ผ่านมานะครับ
หนักไหมหนักไหม
แล้วก็คุยกับกล้อง
ถ้าใครอยู่ในสภาพเดียวกับผมจะเสียใจไหมครับที่มีแม่แบบนี้อะไรประมาณนี้
อืมเออเอาอันนั้นแหละ
เออ
สามสองหนึ่งได้ครับคุณนาย ผมขอโทษด้วยนะครับ แล้วผมก็ขอบคุณคุณนายมากครับสำหรับเรื่องที่ผ่านมา ทุกคนครับ ถ้าทุกคนอยู่สถานการณ์เดียวกับผม แล้วแม่ทำแบบเนี้ย ทุกคนจะเสียใจแบบผมไหมครับ ผมฝากกดหัวใจเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ไปเลยแม่ แม่ทำแบบเนี้ย แม่อายเขาบ้างไหมเนี่ย แม่มน
อ๋อทีม
ก็บอกแล้วว่าคุณนายจำไม่ได้แล้ว
ทีมนายเป็นคนดีนะ
เออ
เป็นคนดีต่อไปโลกใบนี้ไม่
แล้ว แล้วทีมค่อยดึงมานะ
ทำร้ายได้หรอก
อืม
ถ้ามีอะไรฉันช่วยก็บอกแต่กับแม่ไม้ฉันขอตัดขาด
ทีม นายเป็นคนดีนะ ก็เป็นคนดีต่อไป โลกใบนี้จะไม่ทำร้ายนายหรอก
ถ้ามีอะไรให้ฉันช่วยก็บอก
อะไรให้ฉันช่วย สามสี่ ถ้ามีอะไรให้ฉันช่วย ก็บอกได้นะ แต่สำหรับแม่ แต่สำหรับแม่นาย ฉันขอตัดขาด
ขอบคุณคุณนายมากครับ ไปครับแม่ ไปเก็บของ
ไง เป็นไง เป็นไง
อันเนี้ยมันไม่เมื่อยหรอก มันเป็นเมื่อยอีก่อนหน้านี้มากกว่า
ไม่เลย
อีมันไปยืนท่านี้ในครัวไง
ในครัว ในครัว
ไปละ
ไปยืนท่านี้มันเลยเมื่อย
เขามาทำท่านักกล้ามไหม
อืม บอกทำงานสบายๆไม่ทำจะมาถ่าย
เออ
สั่นเลย งานสบายๆเลย
เขาเป็นห่วงสามีเขาเขาไม่อยาก
งงเลย
เอารองเท้ามา
ให้สามีเขาต้องมาถือกล้อง
ไม่ใช่นะแม่ หนูบอกว่าหนูจะขึ้น
อย่าเธอยอมรับมา
หนูจะขึ้นไปทำงานให้เขาใช่ปะพอเขาบอกวิธีการทำงานของเขาให้หนูปุ๊บ
ไม่เอาเธอทำเองดีกว่าฉันงง
เออทำไปเถอะ เดี๋ยวเขาลงไปถือกล้องดีกว่าวะ ไม่เอาละ
ฉันว่าฉันใช้แรงงานนี่ค่ะนะ
ท้องกี่เดือนแล้วเนี่ย
นี่ค่ะ
เป็นไงคะ
ท้องกี่เดือนแล้วเนี่ย
เป็นคนสั่งให้แม่นิดใส่
ท้องกี่เดือนแล้วเนี่ย
ดูสิคะ
หนูอยากโดนอุ้มหนูอยากโดนอุ้ม
สวยไหม เนี่ย
หนูอยากโดนอุ้ม
อันเนี้ย
แล้วเนี่ยม้า
อันนี้คือมันเป็นเรื่องที่ว่าลูกเขยแกล้งแม่ยายชัด
ม้า แล้วมานะ มาสะกิดหนูอยู่นั่นอะ แล้วมันร้องเพลง อยากโดนอุ้มอยากโดนอุ้มแล้วมันก็หัวเราะมา ดู
ๆตอนเล่นน่ากลัวมากเลยกลัวกระดุมมันกระเด้งมา
เห็นไหมคะ เพียวไหมคะเพียวไหมคะ
มามาเดี๋ยวรับมามาแล้ว
มา
เสร็จละ
เสร็จแล้ว
รับมามาที่ไหนมามารับแล้ว
เอ้ยรับแม่มนละ
รับแม่มนรับแม่มน
รับหมดแล้วอ่ามา
ไปละบ๊ายบาย
เอามา
โอ
ทีม
หมดแล้ว
เคค่ะเดี๋ยวฝากติดตามผลงานเรื่องนี้ด้วยนะคะ
ดู
ไม่ถ่าย กล้องสั่นยังไงก็อย่าคอมเมนต์ด่ากันแล้วกันนะคะ
มา
เตรียมหมดคุณนายเลย
<laughs> บ๊ายบาย